โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาดูเหมือนว่าจะหงุดหงิด สำหรับกรณีระหว่างอิสราเอลและอิหร่าน สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 24 มิถุนายน 2025 เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ครับ คือในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ 23 และ 24 มิถุนายน 2025 ตามการคาดการณ์และตามความคาดหวังของโดนัลด์ทรัมป์ จะให้อิสราเอลและอิหร่านมีการเจรจาหยุดยิงกัน แต่ว่าการสู้รบกันระหว่างอิสราเอลและอิหร่านนั้นมันเป็นเรื่องสืบเนื่องกันมาตั้งแต่วันที่ 13 มิถุนายน 2025 ที่ผ่านมาครับ ก็ถือว่าเป็นการสู้รบกันอย่างดุเดือด ระหว่างอิสราเอลและอิหร่าน จนกระทั่งหลังจากที่สหรัฐอเมริกาได้ทำลายโครงสร้างพื้นฐานด้านนิวเคลียร์ของอิหร่าน ในวันที่ 22 มิถุนายน 2025 ที่ผ่านมา หลังจากปฏิบัติการโจมตีสถานีวิจัยทางด้านนิวเคลียร์ของอิหร่าน โดยกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาเสร็จสมบูรณ์แบบแล้ว สถานีวิจัยนิวเคลียร์ทั้ง 3 แห่งถูกทำลาย ทรัมป์ก็คาดหวังว่าอิสราเอลและอิหร่านจะมีการเจรจาหยุดยิง แต่ในค่ำคืนระหว่างวันที่ 22 และ 23 รวมทั้งค่ำคืนระหว่างวันที่ 23 และ 24 มิถุนายน 2025 อิสราเอลและอิหร่านยังคงเปิดฉากโจมตีเข้าใส่ซึ่งกันและกันครับ อิสราเอลได้ส่งเครื่องบินรบไปทำการโจมตีในพื้นที่กรุงเตหะราน หลังจากที่อิหร่านก็ได้ใช้บอลลิสติกมิสไซล์โจมตีเข้าไปยังอิสราเอล และอิสราเอลก็เปิดฉากโจมตีเข้าไปยังกรุงเตหะรานและเมืองคารัช ส่วนอิหร่านก็ได้กำหนดเวลาให้อิสราเอลว่า ถ้าอิสราเอลยังคงโจมตีเข้าใส่อิหร่านเกินตี 4ของเช้าวันนี้ อิหร่านก็จะทำการโจมตีเข้าไปยังอิสราเอล ปรากฏว่าอิหร่านก็โจมตีเข้าไปยังอิสราเอลครับ ในเช้านี้มีการใช้บอลลิสติกมิสไซล์จำนวนประมาณ 11 ลูกโจมตีเข้าไปยังอิสราเอล ทำให้อาคารที่พักอาศัยในเบียเชบา พื้นที่ทางตอนใต้ของอิสราเอลได้รับความเสียหาย และมีประชาชนชาวอิสราเอลเสียชีวิตประมาณ 6 ราย และได้รับบาดเจ็บจำนวนหนึ่ง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณ 6-7 นาฬิกา และหลังจากนั้นก็มีรายงานว่าอิหร่านก็ได้ใช้บอลลิสติกมิสไซล์โจมตีเข้าไปยังอิสราเอลอีก ในขณะเดียวกันรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของอิสราเอล อิสราเอลคันต์ ได้บัญชาการให้กองทัพอากาศอิสราเอลปฏิบัติการโต้ตอบอิหร่าน โดยให้ทำการโจมตีชุดใหญ่เข้าไปยังอิหร่าน เหตุการณ์นี้ทำให้แผนเจรจาหยุดยิงระหว่างอิสราเอลและอิหร่านนั้นอันเป็นต้องเลื่อนออกไปก่อนครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความหงุดหงิดให้กับโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างมากครับ โดยทรัมป์ได้บอกว่าทั้งอิสราเอลและอิหร่านได้มีการละเมิด ในกระบวนการเจรจาหยุดยิงระหว่างทั้งสอง ทรัมป์ได้บอกว่าผมไม่ happy กับอิสราเอลและผมไม่ happy กับอิหร่าน และทรัมป์ได้บอกว่าอิสราเอลอย่าหย่อนระเบิด ถ้าคุณทำมันจะเป็นการละเมิดครั้งใหญ่ นำนักบินกลับบ้านเดี๋ยวนี้ โดนัลด์ทรัมป์ได้โพสต์ข้อความนี้ในช่องทาง X ครับ ในช่วงเวลาประมาณบ่ายโมง 50ของวันนี้ 24 มิถุนายน 2025 และในตอนบ่ายของวันนี้ครับ นักข่าว Fox News ก็ได้สัมภาษณ์ทรัมป์ ถึงประเด็นอิสราเอลและอิหร่าน ทรัมป์ได้บอกว่า อิสราเอลและอิหร่านไม่รู้ว่าพวกเขากำลังทำอะไร เป็นคำพูดที่ดุเดือดนิดหนึ่งครับ แอดมินไม่แปล หลังจากที่ทรัมป์ได้ตอบนักข่าวแล้วก็เดินจากไป ก็เป็นการแสดงออกถึงความหงุดหงิดในอารมณ์ของทรัมป์ที่แผนการไม่เป็นไปตามนั้นครับ คาดหวังว่าอิหร่านและอิสราเอลจะมีการหยุดยิง ในวันนี้ 24 มิถุนายน 2025 เวลาประมาณบ่าย 3 โมงกว่าๆครับ มีรายงานว่ากองทัพอากาศอิสราเอลปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่ระบบเรดาร์ของอิหร่าน ในพื้นที่ทางตอนเหนือของกรุงเตหะราน แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่าในเย็นวันนี้เวลาประมาณ 6 โมงเย็นหรือ 18 นาฬิกา อิหร่านจะมีการเฉลิมฉลองชัยชนะที่จัตุรัสเองเกลับในกรุงเตหะราน ในช่วงสายๆของวันนี้ 24 มิถุนายน 2025 กองทัพอากาศอิสราเอลปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่ ฐานปล่อยบอลลิสติกมิสไซล์ของอิหร่านครับ ที่ กำลังเตรียมการจะโจมตีเข้าไปยังอิสราเอลในตอนเช้านี้ แต่ว่าหน่วยสอดแนมทางอากาศของอิสราเอลได้มีการค้นพบ จึงได้เข้าทำการโจมตีฐานปล่อยมิสไซล์เคลื่อนที่ อยู่ในทิศทางตะวันตกของอิหร่านครับ นี่เป็นชุดปล่อยมิสไซล์บอลลิสติกมิสไซล์ของอิหร่านที่เตรียมการจะโจมตีอิสราเอลในเช้านี้ หลังจากที่ได้มีการโจมตีไปก่อนแล้วในช่วงเวลาประมาณ 7 นาฬิกา และจะมีการโจมตีอีก และในเช้าวันนี้ 24 มิถุนายน 2025 กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้ปฏิบัติการยิงสกัดกั้นโดรนของอิหร่านมากกว่า 15 ลำ แหล่งข่าวทางทหารของอิสราเอลได้รายงานว่าหลังจากที่อิสราเอลปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่ฐานที่มั่นสำนักงานใหญ่ศูนย์บัญชาการ ของกองกำลังปฏิวัติอิสลามอิหร่าน IRGC ในเขตเมืองอัลโบส ใกล้ๆกรุงเตหะรานครับ ทำให้ผู้นำระดับสูงของ IRGC ซึ่งเป็นผู้บัญชาการ มีการสูญเสียกำลังพลไปครับ รวมทั้งนายพลอาวุโสของ IRGC ด้วย สิ่งนี้ได้รับการยืนยันจากอิหร่าน ซึ่งเวลานี้อิหร่านได้มีการเริ่มเปิดเผยภาพ และรายชื่อ ของเจ้าหน้าที่ระดับสูง รวมทั้งผู้บัญชาการทหารของ IRGC ที่เสียชีวิตจากการที่อิสราเอลโจมตีทางอากาศเข้าใส่พื้นที่สำคัญในเขตเตหะรานครับ เมื่อวันนี้ 23 มิถุนายน 2025 เป็นอีกหนึ่งวันที่กองทัพอากาศอิสราเอลปฏิบัติการโจมตีอย่างหนัก เข้าใส่พื้นที่ทางทหารของ IRGC ในเขตกรุงเตหะราน ก็ส่งผลให้มีการสูญเสียกำลังพลในฝั่งของกองทัพอิหร่าน IRGC หลายร้อยนายครับ ตามการรายงานจากอิสราเอลก็ได้บอกว่า ทั้งเจ้าหน้าที่ของ IRGC และกำลังพลทางทหารของ IRGC และกองทัพอิหร่าน เสียกำลังพลไปหลายร้อยนาย จากการที่อิสราเอลโจมตีเข้าใส่ฐานที่มั่น ศูนย์บัญชาการ สำนักงานใหญ่ของ IRGC และพื้นที่ต่างๆที่มีความเกี่ยวข้องกัน ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยครับ สวัสดีครับ